สวัสดีครับชาวราศีพิจิก ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดชัด Horasad7 วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงประจำสัปดาห์ของชาวลัคนาราศีพิจิก ผู้ที่ผูกดวงแล้วมีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกก็สามารถฟังได้เลยโดยตรงนะครับสำหรับคนที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ซึ่งก็เป็นผู้ที่มี ดาวอาทิตย์อยู่ในราศีพิจิกนะครับก็สามารถฟังได้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเป็นการพยากรณ์ประจำวันที่ 12 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 ครับ ใครที่เกิดลัคนานี้หรือมีคนใกล้ตัวอยู่ในราศีพิจิกนะครับถ้าฟังจบแล้ว เห็นว่าตรงและมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ภาพรวมสัปดาห์นี้ของชาวราศีพิจิก ราศีพิจิกเป็นราศีที่มีพลังแปรเปลี่ยนสูงนะครับเปรียบเสมือนนกฟีนิกซ์ สามารถจะฟื้นจากจุดจบเพื่อเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะครับ ช่วงนี้คุณกำลังได้รับอิทธิพลจากดาวราหูและดาวเสาร์นะครับส่งผลต่อบ้านและครอบครัวโดยตรง เช่น บ้านมีปัญหานะครับมีสิ่งของในบ้านเสียหายนะฮะบ้านพังบ้านร้าวหลังคารั่วปลวกกินนะครับอาจจะเป็นผลในเรื่องพวกนี้นะฮะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมนะครับพวก สิ่งของต่างๆภายในบ้านก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะมีเกณฑ์ในการรีโนเวทที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ คำแนะนำก็คือรีบตรวจเช็คสภาพบ้านก่อนที่จะเกิดปัญหานะครับอย่าปล่อยให้เรื่องเล็กๆปัญหาเล็กๆลามไปสู่ปัญหาที่ใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งจะต้องเสียเงินเสียเวลาในการซ่อมมากขึ้น อีกประเด็นที่สำคัญก็คือคนในบ้านนะครับ ลูกหลานบริวารและหมายถึงแม่ด้วยนะครับ <coughs> ก็อาจจะสร้างความเครียดความไม่เข้าใจนะครับมีปัญหาเกิดขึ้นภายในบ้านได้นะครับ วิธีการรับมือก็คือเปิดใจฟังให้เยอะๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะฮะอย่าฟังแบบเผินๆแล้วก็ ให้ความคิดเห็นอะไรไปนะครับถ้าจะให้ความคิดเห็นก็ต้องให้ในลักษณะที่ให้อย่างมีเหตุผลแล้วก็ให้ในลักษณะที่ซอฟต์ๆนะครับอย่าไปรุนแรงเยอะนะฮะเพราะว่าปัญหาในบ้านช่วงนี้อาจจะมีความตึงเครียดพอสมควร นะฮะ เรื่องการงานครับ งานในช่วงนี้หนักแล้วก็เร่งด่วนครับ คุณจะต้องลุยแข่งกับเวลาปั่นงานจนหัวหมุนเลยแต่ก็ต้องถือว่าดีนะครับโดยเฉพาะคนทำงานภาคสนามงานเทคนิคงานวิศวกรรมนะครับเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยอยู่ใน ราศีกรกฎนะครับ เกี่ยวข้องกับรถยนต์การขนส่งการติดตั้งระบบนะฮะ ใครที่มีสอบมีแข่งขันมีประกวดเพื่อแย่งตำแหน่งหรืองานขอให้สู้เต็มที่คุณมีโอกาสเป็นผู้ถูกเลือกได้นะครับแต่ข้อเสียก็คือการติดต่อเจรจาอาจมีปัญหาเรื่องพลิกลิ้นนะครับพูดจาตกลงไว้อย่างหนึ่งถึงเวลามาขอเปลี่ยนขอแก้ไขข้อตกลงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์ เจ้าของกิจการควรจะจับตาดูพนักงานหรือลูกน้องให้ดีครับเพราะว่าอาจจะมีพฤติกรรมที่ก่อความเสียหายได้นะครับ หากคุณทำธุรกิจ การปรับตัวให้เร็วและกล้าทำในสิ่งใหม่จะช่วยให้ได้เปรียบครับ แต่ต้องระวังคู่แข่งที่มาไวแซงไวด้วยนะครับ การเงินครับการเงินช่วงนี้เข้ามาและก็ไปอย่างรวดเร็วนะครับเงินหมุนเร็วได้มาปุ๊บก็ต้องจ่ายไปปั๊บนะครับโดยเฉพาะคนค้าขายถือว่าดีครับโดยเฉพาะ เงินค้าขายที่เป็นเงินหมุนเวียนเนาะใครที่ ค้าขายใช้เงินหมุนนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีสภาพคล่องที่ดีนะครับแต่คนทำงานประจำอาจจะรู้สึกว่า อาจจะ มีเงินเก็บเหลือน้อยนะครับเงินไม่ทันได้เก็บก็มีเหตุต้องจ่ายออกไปอีกละ อาจจะลองหารายได้เสริมจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับอาจจะไลฟ์ขายของอาจจะทำอะไรที่เป็นความสุขความสนุกในชีวิตคุณนะฮะ อาจจะ ลองปักตะกร้าแก้เครียดดูเล่นๆนะครับ ช่วงวันที่ 16-18 พฤษภาคมให้ระวังค่าใช้จ่ายรายจ่ายที่มาแบบไม่คาดคิด ค่าซ่อมรถค่าซ่อมบ้านหรือค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนในบ้านนะครับอาจจะมารบกวนกับ เงินทองของคุณนะครับ แล้วก็ที่ต้องเตือนเยอะๆเลยในสัปดาห์นี้ก็คืออาจจะมีเกณฑ์ เงินทองของมีค่าสูญหายได้นะครับก็ต้องคอยเก็บให้ดีนะครับดูแลให้ดีๆนะครับบริหารจัดการให้ดี เรื่องต่อไปเรื่องของความรักนะครับ เรื่องความรักเนี่ยอย่าขัดแย้งนะครับในความเชื่อ คนเรามีความเชื่อต่างกันนะบางครั้งคุณกับคนรักมีความคิดที่ไม่ตรงกันโดยเฉพาะเรื่องศรัทธาความเชื่อหรือแนวทางชีวิตขอให้ใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ไม่แตะต้องไม่ไปละเมิดความเชื่อที่ต่างกันนะครับอย่าไปใช้อารมณ์ด้วยนะฮะ ถ้าอยู่ในจุดที่กำลังจะจบนะครับ การเจรจาอย่างสันติอาจจะดีกว่าการฟ้องร้องหรือมีคดีความนะครับ ดวงคุณมีแนวโน้มที่จะเสียเปรียบถ้ามีเรื่องกฎหมายมาจัดการในช่วงนี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพครับสุขภาพต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องตับไตถุงน้ำดีนะครับ ถ้าใครที่มีปัญหา เรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับช่วงนี้อาจจะต้องลดการดื่ม แอลกอฮอล์นะครับหรือว่าสิ่งที่ทำให้ ตับไตถุงน้ำดีคุณมันมีปัญหามากขึ้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือพวกไขมันนะครับไขมันพอกตับนะก็อาจจะลดอาหารมันลดแอลกอฮอล์แล้วก็ หรือว่างดเลยก็ดีนะครับดื่มน้ำให้มากขึ้นครับ เรื่องเกี่ยวกับครอบครัวครับครอบครัวช่วงนี้มีเรื่องให้คุณต้องจัดการทั้งบ้านทั้งคนทั้งของมีค่าครับ ถ้ามีปัญหาภายในบ้านนะครับมีอุปกรณ์อะไรที่เสียหายหรือว่ามีแนวโน้มที่จะเสียหายก็รีบซ่อมแซมครับอย่าปล่อยไว้ ตรวจดูดีๆว่ามีปลวกเข้ามากินบ้างหรือเปล่านะครับบริวารหรือคนรับใช้ในบ้านอาจจะทำให้เดือดร้อนนะครับ ระวังของหายโดยเฉพาะช่วงต้นสัปดาห์นะฮะ ความสัมพันธ์กับลูกหลานอาจจะไม่เข้าใจกันนะครับขอให้ใจเย็นแล้วก็ฟังให้มากกว่าเดิมด้วยนะครับ ข้อควรระวังนะครับสำหรับชาวราศีพิจิก ระวังการเปลี่ยนใจเปลี่ยนข้อตกลงจากคนอื่นโดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการงานครับ ต่อไปก็คือระวังเรื่องลูกน้องนะครับลูกน้องอาจจะก่อเรื่องก่อปัญหาให้นะครับโดยเฉพาะในช่วงต้นสัปดาห์ ระวังหนักๆเลยก็คือระวังของมีค่าสูญหายโดยเฉพาะของในบ้านนะฮะ ในช่วงต้นสัปดาห์เช่นเดียวกัน ส่วนปลายสัปดาห์ก็จะระวังเกี่ยวกับเรื่องรายจ่ายนะครับรายจ่ายที่จำเป็นนะครับอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซ่อมแซมบ้านหรือ เกี่ยวกับกิจกรรมทางการเงินของคนในบ้าน ขอให้ระวังการทะเลาะกับคนในบ้านแล้วก็ลูกหลานครับ เรื่องการเสี่ยงถ้าจะเสี่ยงอะไรขอให้คิดดีๆนะครับตั้งสติให้แม่นๆนะครับ เคล็ดลับเสริมดวงถ้าคุณมีความปรารถนาอะไรในใจขอให้ลงมือทำเงียบๆไม่ต้องประกาศไม่ต้องไปโต้แย้งกับใคร ความนิ่งจะพาคุณไปถึงเป้าหมายได้ครับ ถ้าใครอยากจะเสริมดวงลองไปไหว้พระพุทธรูปโบราณนะครับอาจจะเป็นพระ ที่คุณนับถือนะครับที่วัดใดๆก็แล้วแต่นะครับเพื่อเสริมพลังใจและก็ความมั่นคงนะฮะ ดวงชะตาของชาวพิจิกในสัปดาห์นี้แม้จะมีความเคลื่อนไหวเยอะครับแต่คุณจัดการด้วยความนิ่งมีแผนมีสติก็สามารถจะควบคุมทุกอย่างให้ดีขึ้นได้แน่นอนครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าใช่ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ติดตามช่องโหรชัดๆ Horasad7 ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ